ไปติดตามกรณีที่นักศึกษาวิชาทหารนะครับเจ็บป่วยหลายนายนะที่จังหวัดนราธิวาสนะครับเรื่องนี้เองกองทัพภาคที่สี่นะครับได้ออกมาแถลงกรณีนักศึกษาวิชาทหารมีอาการเจ็บป่วยในระหว่างการฝึกยืนยันพร้อมดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็เร่งสอบผู้เกี่ยวข้องแล้วครับ
ค่ะ อืม
พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่แถลงข่าวกรณีนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สี่สิบหกมีอาการเจ็บป่วยระหว่างการฝึกที่โรงเรียนนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและก็ได้มีการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลรือเสาะและโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จำนวน ยี่สิบสาม นายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าขณะนี้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้การช่วยเหลือนักศึกษาวิชาทหารที่เจ็บป่วยอย่างเร่งด่วนรวมถึงตรวจสอบข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นหน่วยทหารและส่วนราชการในจังหวัดได้มีการประสานพูดคุยกับครอบครัวนักศึกษาที่ป่วยพร้อมหารือกับทางโรงเรียนเพื่อสนับสนุนอำนวยความสะดวกและก็ติดตามช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลอย่างดีที่สุดนะครับโดยขณะนี้เนี่ยทุกนายอาการปลอดภัยแล้วส่วนการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นระหว่างการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ภาคปกติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนนราธิวาสโดยหน่วยฝึกมณฑลฐานบกที่ สี่สิบหก นะครับกำหนดฝึกระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ได้เข้ารับการฝึกท่ามือเปล่าชั้นปีที่ สอง ฝึกทบทวนท่าอาวุธและชั้นปีที่ สาม ฝึกวิชาครูทหารซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวสภาพอากาศร้อนอบอ้าวภายหลังการฝึกก็มีนักศึกษาวิชาทหารมีอาการป่วยผู้ปกครองทยอยพาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คนชั้นปีที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบสอง คนนะครับชั้นปีที่ สอง จำนวน หนึ่ง คนและได้ปิดการฝึกไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว
ด้านพลโทสันติสกุลตนาคนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและหากพบว่าเกิดความบกพร่องของชุดครูฝึกก็จะดำเนินการลงทัณฑ์ตามความเหมาะสมต่อไปกองทัพภาคที่สี่ต้องขอโทษต่อผู้ปกครองและจะดำเนินการทุกด้านในการยึดประโยชน์ของนักศึกษาเป็นสำคัญพร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยฝึกดูแลนักศึกษาทุกพื้นที่ให้เป็นไปตามมาตรฐานการฝึกพร้อมขอให้ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองและนักศึกษาวิชาทหารให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์โดยให้หมั่นสังเกตอาการของบุตรหลานหากปัสสาวะน้อยลงหรือปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลให้ดื่มน้ำมากๆและหากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็วห้ามกินยาแก้ปวดโดยเด็ดขาดนะคะเพราะอาจจะเกิดผลเสียต่อการทำงานของไตอย่างไรก็ตามอาการของโรคชนิดนี้สามารถรักษาให้หายได้ภายในสองสัปดาห์ค่ะ